สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน 2565 กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือ เมฆเป็นส่วนมาก และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ก็มีฝนฟ้า น้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา และสถานี อ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดแต่ว่านี่ของภาควัดได้ 37.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอเถิน ฝางครับ สภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความตอนบน ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออก พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้บริเวณ ร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น ครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดย คะนองร้อยละ10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อ ภาคเหนือตอนล่างอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัว วัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรครับ สุดท้ายนี้บริเวณภาคเหนือมีร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาเหนือได้ที่โทร 053 277 9 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน